การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีคนดันมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เพราะเราอาจเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมา เป็นวิบากกรรม หาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่ายออกไป ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน และวันนี้เรามีวิธีมาแนะนำ หยุดชะตากรรมสุดอาภัพ วิธีแก้กรรม เงินขาดมือ ชักหน้าไม่ถึงหลัง มีแต่จ่ายไม่มีเก็บ ด้วยการเสริมบารมี คนที่มีปัญหาเรื่องเงินขาดมืออยู่บ่อยๆ มาจากในอดีตชาตินั้น ทำทานมาไม่ครบ ซึ่งหมายถึงเวลาในการทำทานนั้นยังมีจิตที่ตกอยู่ ยังคงเสียดายทานที่ทำไป อย่างเช่น ตั้งใจว่าจะทำทานด้วยอาหารคาวหวาน4อย่าง ผลไม้5อย่าง พอเอาเข้าจริง หรือเวลาลงมือปฏิบัติในทานนั้น กลับรู้สึกเสียดาย หรือว่าด้วยเหตุอะไรก็ตาม จึงทำทานนั้นน้อยลงไปจากที่เคยตั้งใจไว้ ไปลดปริมาณของลงเสียให้เหลือเพียงอย่างหรือ2อย่าง อีกสาเหตุหนึ่งมาจากการที่วัตถุทานนั้นไม่บริสุทธิ์ มีบาปเจือปน คือทานนั้นอาจจะซื้อมาด้วยเงินที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นเงินจากการเล่นการพนัน เงินจากการเบียดเบียนผู้อื่น หรือมาจากการทำร้าย ทำลายชีวิต เบียดเบียนผู้อื่น เช่น การไปฆ่าไก่มาต้มข่าถวายพระ การไปเด็ดดอกไม้จากสวนเพื่อนบ้าน โดยไม่ได้ขออนุญาตเอามาถวายพระเป็นต้น สำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้สินเบื้องต้น ทำบุญระลึกถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต จงหลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ให้แลกเหรียญ1บาท 5 บาท 10 บาท แล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ย้ำให้ทำบ่อยๆ มากๆ ที่โบสถ์มีพระประธาน และขอบารมีพระก่อน แล้วอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรม เคยโกง และยักยอกทรัพย์ของผู้ใด ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ ก็ว่าอาชีพไป จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขอให้หลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณี จงมาเป็นทิพยานว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นนำเหรียญนั้นหรือปัจจัยใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด เหรียญคือสื่อแทนเราเพื่ออโหสิกรรม อธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูล ช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน บทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขะมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ การที่เราหาเงินได้แบบชักหน้าไม่ถึงหลังนั้น ไม่ใช่ว่าจะเกิดจากกรรมเก่าเพียงอย่างเดียว ไปโทษแต่เจ้ากรรมนายเวรคนอื่นเขา เราต้องดูตัวเราเองด้วย พิจารณาว่าเราทำเหตุให้ตรงกับผลหรือไม่ด้วย คือพิจารณาจากการกระทำในปัจจุบัน เช่น ในการประกอบอาชีพของเราเป็นคนใจเร็ว ตัดสินใจพลาดในบางครั้ง อาจจะทำให้ชวดโอกาสสำคัญ ก็ให้ใช้ปัญญาตรึกตรองให้รอบคอบ ก่อนจะตัดสินใจอะไรลงไป หากบอกว่าไม่มีความรู้ความสามารถ ก็ต้องพยายามขวนขวายหาความรู้ เพื่อเอาความรู้นั้นมาเปลี่ยนแปลงเป็นเงิน หรือเป็นคนตัดสินใจช้าไม่ทันการ ไม่ทันเวลา พอตัดสินใจอะไรอะไรก็ไม่รอเราแล้ว หรือตัวของเรายังเป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็น ใช้ด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล ก็หันกลับด้านความคิดเสีย ให้ดูว่าของเราที่เราจะซื้อนั้น ควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ เมื่อซื้อแล้วทำให้เราต้องเงินขาดมือหรือไม่ ของที่จะซื้อรอได้อีกหรือไม่ พิจารณาให้ดีๆ ส่วนหนึ่งที่ขาดมือมาจากการซื้อของโดยไม่คิด เน้นซื้อของโดยมุ่งประโยชน์เทียมมากกว่าประโยชน์แท้ หากยังเป็นคนไม่อดออม สุรุ่ยสุร่าย รายจ่ายมากกว่ารายได้ ขาดปัญญาในการใช้เงิน ก็ย่อมต้องมีปัญหาทางการเงินอยู่ตลอดเวลา การแก้ไขควรเป็นไปทั้งสองทาง ทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อให้เกิดการเสริมแรงซึ่งกันและกัน ขอให้จำให้มั่นว่า คนที่หมั่นทำทาน สร้างบุญบริสุทธิ์ เต็มกำลัง ด้วยจิตบริสุทธิ์สามการ ทั้งก่อนให้ กำลังให้ และหลังให้ ด้วยวัตถุทานบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์ จะไม่มีวันยากจน หากเกิดปัญหา กรรมไม่ดีมาส่งผล จะไม่ยากลำบากนาน จะมีบุญของเรามาช่วย คนมาช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ หากดีอยู่แล้วก็จะดีไปอีกหลายร้อยเท่าพันเท่า ขอให้พิจารณาด้วยสติปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอบุญรักษา ขอขอบพระคุณที่มาและขออนุโมทนาสาธุกับทอธรรมรักษ์ที่ได้เรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ